สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเสนอความรู้คณิตศาสตร์เรื่องการเขียนกราฟนะคะ ซึ่งเป็นความรู้คณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยการไปทำความเข้าใจด้วยการทำแบบฝึกหัด สามจุดสอง กไก่นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับการเขียนกราฟนะคะ ก็เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณนะคะ ในรูปแบบการนำเสนอข้อมูลประเภทหนึ่งนะคะ โดยมีหลักการในการเขียนกราฟดังนี้นะคะ จากที่เราเรียนกราฟในระบบพิกัดฉากก็จะมีแกน x กับแกน y นะคะ ซึ่งเป็นแกนนอนและแกนตั้ง ดังนั้นขั้นที่หนึ่งเราก็ต้องมากำหนดปริมาณที่หนึ่งนะคะ ที่โจทย์ให้มาเป็นค่าที่จะแทนลงไปในแกน x นะคะ แล้วก็ปริมาณที่สองที่โจทย์ให้มาเป็นปริมาณที่จะแทนลงไปในแกน y นะคะ จากนั้นก็มาเขียนความสัมพันธ์ในรูปของคู่อันดับนะคะ คู่อันดับที่แสดงปริมาณที่หนึ่งคือค่า x และปริมาณที่สองคือค่า y นะคะ ที่จะไปลงพิกัดในกราฟนะคะ จากนั้นสังเกตว่าค่า x และค่า y มีค่าน้อยที่สุดและมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเขียนกราฟให้ถึงเลขเท่าไหร่นะคะ เป็นค่าสูงสุดที่อยู่ขวาสุด และก็ซ้ายสุดของแกน x หรือสูงสุดและต่ำสุดของกราฟในแกน y นะคะ จากนั้นขั้นที่สามนะคะ เมื่อเราเขียนความสัมพันธ์เสร็จแล้วก็ลากเส้นกราฟนะคะ โดยลากแกนนอนนะคะ เป็นแกน x แล้วก็แกนตั้งเป็นแกน y นะคะ แล้วก็ลงค่าแต่ละแกนลงไปนะคะ ให้ครอบคลุมค่า x สูงสุดและค่า y สูงสุด แล้วก็ต่ำสุดที่อยู่ในกราฟ จากนั้นนะคะ ขั้นที่สี่ก็เขียนพิกัดคู่อันดับแต่ละคู่อันดับนะคะ ลงไปในกราฟ ก็จะได้จุดที่อยู่ในกราฟนะคะ ถ้าอยากจะเขียนเป็นเส้นนะคะ ก็ลากเส้นเชื่อมแต่ละจุดก็จะได้กราฟที่ต้องการจะนำเสนอข้อมูลนะคะ ลองมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากแบบฝึกหัด สามจุดสอง กไก่นะคะ ข้อที่หนึ่ง จงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเป็นปริมาณไอศกรีมรสแตงไทยนะคะ หน่วยเป็นลูกกับราคานะคะ หน่วยเป็นบาท เขาให้ความสัมพันธ์ตัวนี้ให้ข้อมูลมานะคะ ข้อมูลก็คือไอศกรีมแตงไทยนะคะ หนึ่งลูกราคา เจ็ด บาท นะคะ สองลูกราคา สิบสี่ บาท สามลูกราคา ยี่สิบ สี่ลูกราคา ยี่สิบห้า และ ห้า ลูกราคา สามสิบ บาทนะคะ เราก็เขียนความสัมพันธ์จากข้อมูลก่อนนะคะ ก็เขียนเป็นคู่อันดับ นะคะ โดยเราจะต้องมาเลือกก่อนว่าค่าไหนเราจะให้เป็นค่าแกน x ค่าไหนเราจะให้ค่าเป็นแกน y นะคะ ถ้าตัวนี้เราใช้แกน x แทนจำนวนไอศกรีมรสแตงไทยเป็นลูก และแกน y แทนราคานะคะ หน่วยเป็นบาท เราก็จะได้คู่อันดับแสดงค่า x และค่า y นะคะ ดังนี้นะคะ คู่อันดับคู่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือคู่อันดับหนึ่ง เจ็ด ที่สองก็จะเป็นสอง สิบสี่ คู่อันดับคู่ที่สามก็จะเป็นสาม ยี่สิบ และคู่อันดับที่สี่ก็จะเป็นสี่ ยี่สิบห้า นะคะ คู่อันดับสุดท้ายก็จะเป็นห้า สามสิบ นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คู่อันดับนะคะ ซึ่งห้าคู่อันดับนี้ก็จะต้องไปเขียนลงในกราฟนะคะ ในกราฟ ก็จะเป็นระบบพิกัดฉากซึ่งมีอยู่สี่มุมนะคะ ตรงนี้จตุภาคที่หนึ่ง จตุภาคที่สอง จตุภาคที่สาม และจตุภาคที่สี่ จากการสังเกตข้อมูลจะเห็นว่าเป็นค่าบวกหมดเลยนะคะ ดังนั้นกราฟก็จะอยู่แค่จตุภาคที่หนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเขียนแค่ กราฟฝั่งบวกฝั่งเดียวก็ได้นะคะ โดยให้ค่า x แทน จำนวนไอศกรีมเป็นลูกนะคะ แล้วก็ค่า y แสดงราคานะคะ โดยในแกน x นี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากศูนย์สูงสุดอย่างน้อยต้องมีถึงห้านะคะ แกน y ก็เหมือนกันนะคะ อย่างน้อยจะต้องครอบคลุม ไปถึงมากกว่า สามสิบ นะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟที่สมบูรณ์ที่เกิดจากการวาดแล้วนะคะ ทำยังไงจึงจะได้กราฟนี้มานะคะ ขั้นตอนแรกก็ลากเส้นแนวแกน x นะคะ แล้วก็กำหนด ข้อมูล นะคะ ที่เรากำหนดไว้ก็คือจำนวนไอศกรีมรสแตงไทยหน่วยเป็นลูกนะคะ แล้วก็แกน y คือราคานะคะ หน่วยเป็นบาท จากนั้นข้อมูลแกน x สูงสุดอยู่ที่ สี่ ใช่ไหมคะ เราก็กำหนดเพิ่มไปอีกสักนิดนึงนะคะ และแกน y สูงสุดที่เราต้องการเมื่อสักครู่นะคะ ก็คืออยู่ที่ สามสิบ นะคะ อันนี้เราก็เขียนไปถึงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ให้มากกว่า สามสิบ จากนั้นก็มาลงพิกัดจุด พิกัดจุดคู่อันดับตัวแรกก็คือคู่อันดับ นะคะ x เป็นหนึ่ง ไล่ขึ้นไปข้างบนประมาณเจ็ดนะคะ ตอนนี้เราแบ่งล็อกละห้านะคะ เจ็ดก็จะเกินห้ามานิดนึงนะคะ คู่อันดับหนึ่ง เจ็ดก็จะอยู่ ตรงพิกัดตรงนี้นะคะ สอง สิบสี่ ก็มาที่ x เป็นสอง ขึ้นไปข้างบนอีก สิบสี่ นะคะ ก็เกือบจะถึง สิบห้า อีกนิดเดียวนะคะ ประมาณตรงนี้ คู่อันดับที่สามก็จะเป็น สาม ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ สี่ ยี่สิบห้า x เป็นสี่ y เป็น ยี่สิบห้า และคู่อันดับสุดท้ายก็คือ ห้า สามสิบ นะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้า จำนวน x เพิ่มขึ้น y ก็เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นแบบ โค้งนะคะ ค่อนข้างค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ จะไม่ดิ่งตรงเท่าไหร่นะคะ จากการดูทิศทางของกราฟ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ข้อมูลที่โจทย์ให้มาคือจำนวนคนในลิฟต์หน่วยเป็นคนกับน้ำหนักที่ลิฟต์ ยังสามารถรับได้นะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัม นะคะ ขั้นแรกก็ ดูข้อมูลก่อนนะคะ ว่าเราจะให้ข้อมูลไหนเป็นแกน x แกน y นะคะ อันนี้ถ้าเราให้แกน x แทนจำนวนคนในลิฟต์ แกน y แทนน้ำหนักที่ลิฟต์ยังสามารถรับได้นะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์นะคะ เป็นคู่อันดับ x y นะคะ ได้คู่อันดับคู่แรกคือ หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ คู่อันดับที่สองคือ สอง สามร้อยแปดสิบ นะคะ คู่อันดับที่สามคือ สาม สามร้อยสี่สิบ แล้วก็ สี่ สามร้อย นะคะ และคู่อันดับสุดท้ายก็คือ ห้า กับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ มีทั้งหมด ห้า คู่อันดับนะคะ x ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่ง สูงสุดอยู่ที่ ห้า นะคะ y ต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นในกราฟเราจะต้องครอบคลุมนะคะ x ไปถึงอย่างน้อย ห้า y ไปถึงอย่างน้อยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่เราวาดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะมีจำนวนคนในลิฟต์หน่วยเป็นคนนะคะ สูงสุดอย่างน้อยต้องถึงเลขห้านะคะ อันนี้จะวาดเกินไปอีกนิดนึงก็ได้ นะคะ แล้วก็กราฟ เมื่อสักครู่นะคะ ข้อมูล y สูงสุดอย่างน้อยต้อง สี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ค่า y เราแบ่งล็อกละ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อย แต่เราไม่เขียนให้ติดกันมากเกินไปโดยการเว้นไปที่แบ่งที่ช่องละร้อยเลยนะคะ ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย นะคะ ซึ่งครึ่งหนึ่งก็คือเพิ่มอีก ห้าสิบ นั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อแทนค่าลงจะเห็นว่า ถ้าคนขึ้นหนึ่งคนนะคะ น้ำหนักที่ยังรับได้ก็จะรับได้อีก สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าคนขึ้นสองคนนะคะ น้ำหนักที่เขาจะรับได้ก็ เหลือน้อยลงนะคะ ถ้าขึ้นสามคน จำนวนที่น้ำหนักที่จะรับเพิ่มได้ก็ ลดลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นการดูแนวโน้มของกราฟนี้ ถ้าคนอยู่ในลิฟต์เยอะแล้ว น้ำหนักของคนที่จะรับเพิ่ม คือคนที่กำลังจะเดินเข้าลิฟต์ก็จะลดลงนะคะ โดยจะค่อยๆลดลงเป็น ทีละน้อยๆนะคะ เป็นเส้นโค้ง ต่อไปข้อที่สามนะคะ เป็นผลบวกของจำนวนเต็มบวกนะคะ คำว่าจำนวนเต็มบวกคืออะไร ก็คือต้องเป็นหนึ่งขึ้นไปนะคะ บางคน ไปรวมศูนย์ด้วยศูนย์ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะคะ หนึ่งนะคะ โดย ไปถึงเท่าไหร่ นะคะ ต้องถึงแค่ เก้านะคะ เพราะว่าสองตัวนี้จะต้องรวมกันได้สิบนะคะ ถ้าจำนวนแรกนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะให้อยู่ในรูป ที่จะไปแทน ในแกน x นะคะ และจำนวนที่สองเป็นค่าที่จะไปแทนในแกน y นะคะ ถ้าคุณครูกำหนดจำนวนแรกเป็นเลขหนึ่ง จำนวนที่สองก็จะเป็นเลขเท่าไหร่คะ ต้องเป็นหนึ่งกับแปดหรือเก้าคะ อ่า อันนี้ต้องเป็น หนึ่งบวกเก้าจึงจะเป็นสิบนะคะ สองกับอะไรคะ สองบวกกับแปด สามบวกกับ เจ็ด สี่บวกกับหก ห้าบวกกับห้า หกบวกกับสี่ เจ็ดบวกกับสาม แปดบวกกับสอง และ เก้าบวกกับหนึ่ง ถามว่าสิบบวกศูนย์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าศูนย์ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกแล้วนะคะ ดังนั้นจะมีคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์อยู่ ทั้งหมด นะคะ คู่ที่หนึ่งคือหนึ่งกับเก้า นะคะ คู่ที่สอง สอง แปด คู่ที่สามคือสาม เจ็ด คู่ที่สี่คือสี่ หก คู่ที่ห้าก็คือห้ากับห้านะคะ คู่ที่หกก็คือหกกับสี่ คู่ที่เจ็ดก็คือเจ็ดกับสาม คู่ที่แปดก็คือแปดกับสอง และคู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่เก้าก็คือเก้ากับหนึ่ง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าคู่อันดับด้วยกันนะคะ ก็เอาคู่อันดับนี้ไปวาง เขียนกราฟนะคะ โดยใช้แกน x เป็นจำนวนแรกและแกน y เป็นจำนวนที่สองนะคะ เมื่อเขียนกราฟเสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็น อยู่ในรูปตัวนี้นะคะ ซึ่งค่า x จะเริ่มจาก หนึ่ง ไปจนถึง เก้า เท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ก็วาดเพิ่มมาอีกสักหนึ่งล็อกนะคะ ค่า y ก็เหมือนกันนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง ถึง เก้า นะคะ จะเห็นว่าถ้าค่า x เพิ่มขึ้น ค่า y จะ ลดลงนะคะ กราฟก็จะเป็น ลงล่างด้วยเส้นตรงนะคะ ตัวนี้ถ้าเราเรียนถึงความชันต่อไปนะคะ ความชันแบบนี้ก็จะมีค่าเป็นลบ นะคะ คือถ้า x เพิ่มขึ้น y ก็จะลดลงนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ อัตราค่าโดยสารรถประจำทาง เก้า บาทต่อคน สำหรับผู้โดยสาร หนึ่ง คนจนถึง สิบ คนนะคะ ถ้าเราให้จำนวนผู้โดยสาร นะคะ หน่วยเป็นคนเป็นแกน x และราคาค่าโดยสารเป็นแกน y นะคะ ถ้ามีคนขึ้นรถโดยสาร หนึ่ง คน นะคะ ก็จะเก็บค่าโดยสาร ได้ เก้า บาท ถ้าสองคนก็จะ ได้ค่าโดยสาร สิบแปด บาท สาม คนก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด สี่ คน สามสิบหก ห้า คน สี่สิบห้า หก คน ห้าสิบสี่ เจ็ด คน หกสิบสาม แปด คน เจ็ดสิบสอง เก้า คน แปดสิบเอ็ด และ สิบ คนได้ เก้าสิบ บาทนะคะ เมื่อเขียนคู่อันดับแสดงความสัมพันธ์ของ จำนวนผู้โดยสารนะคะ คือค่า x และราคาค่าโดยสาร คือค่า y ก็จะได้ว่า นะคะ คู่อันดับคู่แรกก็จะเป็น หนึ่ง เก้า นะคะ สอง สิบแปด สาม ยี่สิบเจ็ด สี่ สามสิบหก นะคะ ห้า สี่สิบห้า หก ห้าสิบสี่ เจ็ด หกสิบสาม แปด เจ็ดสิบสอง เก้า แปดสิบเอ็ด นะคะ และ สิบ เก้าสิบ นะคะ จากนั้นก็นำไปวาดกราฟนะคะ โดยใช้จำนวนผู้โดยสารเป็นคนเป็นค่าแกน x และค่าโดยสารหน่วยเป็นบาทเป็นแกน y นะคะ ก็ถ้าหนึ่งคนได้ค่าโดยสาร เก้า บาท สองคน สิบแปด บาท สามคน ยี่สิบเจ็ด สี่คน สามสิบหก ห้าคน สี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ คนเต็มคันพอดีนะคะ ที่ เก้าสิบ บาท จะเห็นว่ากราฟแสดงจำนวนผู้โดยสารและราคานะคะ ก็จะเป็นกราฟที่เพิ่มขึ้น x เพิ่ม y เพิ่ม เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ ถ้าหาความชัน ความชันก็จะเป็นบวกนะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์แบบฝึกหัด สามจุดสอง กอไก่ที่ให้เขียนกราฟก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือข้อสี่นะคะ ให้เขียนกราฟแสดงค่าบริการขนส่งสินค้าของบริษัทหนึ่ง ซึ่งคิดจากค่าบริการเริ่มต้น สามร้อย บาทนะคะ กับค่าบริการตามน้ำหนักเพิ่มกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท แสดงว่าเบื้องต้นทุกคนต้องจ่ายก่อน สามร้อย แล้วก็บวกกับค่าน้ำหนักนะคะ หนึ่งกิโลก็ห้าสิบ สองกิโลก็หนึ่งร้อยนะคะ ดังนั้นถ้าเราส่งสินค้า หนึ่งกิโลนะคะ ก็จะเป็น สามร้อย บวกกับ ห้าสิบ ได้เป็น สามร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้ากำหนดน้ำหนักสินค้าหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นค่าในแกน x และค่าบริการขนส่งหน่วยเป็นบาท เป็นค่าในแกน y นะคะ ถ้าเราส่ง หนึ่งกิโลก็จะต้องจ่ายค่าบริการทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้า สองกิโลล่ะคะ ก็ สามร้อยห้าสิบ บวกกับอีก หนึ่งกิโลเพิ่มขึ้นก็เป็น สี่ร้อย นะคะ สามกิโลก็เพิ่มอีก ห้าสิบ สี่กิโลก็เพิ่มอีก ห้าสิบ นะคะ ห้ากิโลก็อีก ห้าสิบ หกกิโลก็อีก ห้าสิบ เจ็ดกิโลเพิ่มมาอีก หนึ่งกิโลก็เป็น หกร้อยห้าสิบ นะคะ แปดกิโลก็ เจ็ดร้อย เก้ากิโลก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไป เมื่อเรานำมาเขียนกราฟนะคะ ก็จะได้กราฟที่ค่าบริการก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนน้ำหนักที่เราส่งนะคะ จากนั้นนำข้อมูลไปตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าถ้าส่งสินค้าที่มีน้ำหนัก หกจุดห้า กิโลกรัม จะเสียค่าบริการขนส่งกี่บาท อันนี้ตอบได้ทั้งคำนวณจากเลขในโจทย์หรือจะดูจากกราฟก็ได้นะคะ หกจุดห้า ก็ครึ่งหนึ่งจาก หก มา เจ็ด นะคะ ค่าก็เป็นครึ่งหนึ่งระหว่าง หก กิโลไปถึง เจ็ด กิโลนะคะ ลากไปที่แกน y ก็จะไม่ถึงครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หกจุดห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ หรือจะคำนวณจากกิโลกรัมตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะคิดราคาเบื้องต้นคือ สามร้อย นะคะ หก กิโลก็ หก ห้า สามสิบ ก็บวกอีก สามร้อย อีกครึ่งกิโลก็ ยี่สิบห้า บาทนะคะ คำตอบก็เป็น หกร้อยยี่สิบห้า ไม่ว่าจะอ่านกราฟหรือคำนวณจากหน่วยกิโลก็ได้นะคะ ต่อไปถ้าไพลินใช้บริการขนส่งสินค้าบริษัทนี้ โดยจ่ายค่าบริการ เจ็ดร้อยห้าสิบ อยากทราบว่าไพลินส่งสินค้ากี่กิโลกรัมนะคะ เมื่อครู่ถ้าเราเขียนนะคะ คู่อันดับนะคะ ถ้าไปดูตัวเมื่อกี้จะเห็นว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่กี่กิโลคะ เก้า กิโลกรัมนะคะ จะตอบจากตรงนั้นก็ได้ หรือจะมาเขียนกราฟต่อก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะคำนวณจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ มาแยกเป็นค่าบริการเบื้องต้น สามร้อย บวกกับอีก สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ กี่กิโลถึงจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ก็เป็น เก้า คูณกับ ห้าสิบ คำตอบก็เลยเป็น เก้า กิโลกรัมนะคะ สามารถคิดได้จากทั้งในกราฟและจากข้อมูลที่เขากำหนดให้นะคะ กราฟข้อที่สี่ ทำไมจึงใช้เป็นลูกศรหรือเป็นรังสีนะคะ ตรงเส้นกราฟ เพราะว่าค่าตัวนี้น้ำหนักนะคะ เขาไม่ได้จำกัดน้ำหนักสูงสุด ดังนั้นเราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักไปได้เรื่อยๆนะคะ กราฟเส้นนี้จึงเป็นกราฟที่เป็นลักษณะรังสี คือสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บค่าบริการสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการเขียนกราฟความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ความรู้คณิตศาสตร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ